ครับสวัสดีสำหรับสมาชิกในการทำกิจกรรม พี แอล ซี ของโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์บำรุงวิทยานะครับ ทีนี้ใน รอบที่สองของกลุ่มที่หกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับคุณครูต้นแบบคุณครูบดินทร์ สิงหะนะครับ จะมานำเสนอในการเรียนการสอนในวงรอบที่สองของนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งขอเชิญคุณครูบดินทร์ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับรอบที่สองนะครับตอนนี้ผมก็จะ เป็นเรื่องของการสืบค้นข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่าจะมีการให้ นักเรียนได้ใช้ตัวแอปพลิเคชันเพื่อช่วยในการสืบค้นให้มันดีขึ้นหลังจาก ชั่วโมงที่แล้วนะครับได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับ ศัพท์ต่างๆเช่นพวก Search Engine Web Browser แล้วก็ได้แนะนำพวกเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลอย่างเช่นพวก Google พวก Bing หรือไม่ก็พวก DuckDuckGo อะไรพวกนี้นะครับให้ให้นักเรียนเขาได้รู้แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวตอนต้นชั่วโมงก็จะทบทวนเรื่องคำศัพท์พวกนี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะให้นักเรียนเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมประเภท Search by Image นะครับซึ่ง ผมได้ตรวจสอบทั้งในส่วนของระบบปฏิบัติการทั้ง iOS แล้วก็ Android ก็ปรากฏว่ามี มีทั้งหมดนะครับตัวอุปกรณ์จะให้ใช้มือถือเป็นหลักเพราะว่ามือถือมีกล้องครับผมทำให้สามารถสืบค้นด้วยรูปภาพเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับอ่าคราวนี้ ตัวโปรแกรมเนี่ยผมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นโปรแกรมชื่อนี้นี้ผมจะให้เขาไปหาโปรแกรมประเภทนี้แต่ว่าให้โหลดมาแต่แต่ละคนอาจจะได้โปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ที่ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าจะให้ดูข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างของโปรแกรมแต่ละตัวเนาะว่าตัวไหนมันสามารถสืบค้นได้รวดเร็วกว่ากันตัวไหนมัน มีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้หลักการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับก็คือให้เรา พอเราติดตั้งในเครื่องปุ๊บตรงเนี้ยเราสามารถสืบค้นข้อมูลจาก รูปถ่ายได้เลยหรือไม่ก็สืบค้นจากรูปที่เราอาจจะดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็อยู่ในคลังอัลบั้มรูปภาพในเครื่องเราก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้เตรียมใบงานมาให้เด็กๆด้วยเป็นใบงานที่ให้ตอบ ให้ตอบใน Google Form นะครับก็จะมีการให้นักเรียนเขาแบ่งหน้าที่โดยที่จะมี เป็นเป็นหัวหน้าที่คอยควบคุมทีมอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหน่วยที่ใช้ในการช่วยสืบค้นข้อมูลอีก สองคนนะครับเป็นหน่วยคีย์ข้อมูลอีกคนหนึ่งแล้วก็จะเป็นคนที่มีมือถือที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับจะเป็นคนคอยวิ่งมาถ่ายรูปตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งวางวางบทบาทคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปที่ให้เอามา สืบค้นนะครับก็จะเป็นรูปบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็รูปของเป็นเป็นเป็นสามหมวดหมู่เนาะเป็นหมวดแรกจะเป็นบุคคลสำคัญซึ่งหาค่อนข้างง่ายนะครับก็จะเป็นพวกบุคคลสำคัญระดับโลกนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นสัตว์โลกที่หน้าตาแปลกๆนะครับ ตรงนี้ผมก็หามาสองหัวข้อนะครับ จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีในประเทศไทยนะครับ ไม่ไม่มีในทวีปเอเชียบ้านเราเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสัตว์หน้าตาแปลกๆเขาก็คือที่ที่หาแปลกๆมาคือเขาจะไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรยังไงเขาก็ต้องเข้าไปสืบค้นนะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ ซึ่งหมวดข้าวของเครื่องใช้เนี่ยจะมีความยาก มากกว่าสองหมวดแรกพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะดูความแตกต่าง จะจะเป็นตัวเครื่องเครื่องมือวัดความแตกต่างของตัวโปรแกรมที่นักเรียนหามาแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งหมวดหมู่ไปตามนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียน ช่วยกัน สืบค้นข้อมูลนะครับ คือพอถ่ายรูปมาเสร็จปุ๊บอาจจะได้แค่ชื่อมา คราวนี้ก็จะมี standby เอาไว้อีก หนึ่งถึงสอง คนที่จะใช้คอมพิวเตอร์ในการเอาชื่อเนี้ยไปสืบค้นข้อมูลในตัว Search Engine อีกทีหนึ่งนะครับจากที่คอมเมนต์มารอบที่แล้วว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เครื่องคอมเลย ตอนนี้ก็จะให้ใช้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ทั้งทั้งทำตัวแบบฝึกหัดที่เป็น Google Form แล้วก็ตัวช่วยในการสืบค้นข้อมูลเนาะก็จะก็จะให้นักเรียนเขาเปิดเครื่องแล้วก็ช่วยกันทำงานตรงนี้นะครับ ตรงที่อยากให้เน้นย้ำนะครับ ก็อยากอยากให้ช่วยถ่ายวิดีโอช่วงที่นักเรียนเขาทำกิจกรรมนะครับ ก็คือจะมีช่วงที่ผมเปิด เปิดรูปภาพบนทีวีนะครับ แล้วนักเรียนเขาก็จะเอากล้องมาสืบค้น เสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องวิ่งไปบอกเพื่อนเขาว่าไอ้รูปที่ได้เนี่ยคนเนี้ยเขาชื่ออะไรเขาเป็นใครนะครับ หรือไม่ก็มันเป็นสัตว์ประเภทไหน หรือเป็น ข้าวของเครื่องใช้ที่ชื่อว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงช่วงที่จัดกิจกรรม ครับผม แล้วก็ จะวัดผลโดยโดยโดยให้เป็นสเกลคะแนน ผมจะมีตัว Excel ให้คะแนนอยู่ก็คือกลุ่มไหนที่แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ กลุ่มไหนที่ทำเร็วสุดก็จะให้สี่คะแนนนะครับ แล้วก็สเกลไล่ลงมา รองลงมาก็จะเป็นสาม สอง แล้วก็กลุ่มสุดท้ายให้หนึ่งคะแนนนะครับ ประมาณนี้ครับผม การจัดการเรียนการสอนภายในวันภายในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับครับ
ครับผมขอบคุณคุณครูต้นแบบนะครับคุณครูบดินทร์ทีนี้ในวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไป ติดตามการเรียนการสอนของท่านคุณครูต้นแบบนะครับคุณครูบดินทร์เราจะมีท่านผู้เชี่ยวชาญคือคุณครูเกศินีศรีวรรณานะครับไปไปร่วม สังเกตการเรียนการสอนในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ